เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวตุ๊กตาแก้วประดับ ครูโรงเรียนบ้านคำไฮใหญ่ อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1ค่ะ ปัจจุบันดิฉันรับราชการมาเป็นระยะเวลา 4 ปี 10 เดือนค่ะ ทำการสอนในรายวิชาภาษาไทย ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ปัจจุบันนะคะ การเรียนการสอนของครูไทยเราในทุกวันนี้จะมีเทคนิควิธีการที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้น เพื่อส่งผลให้ผู้เรียนนะคะได้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลในการเรียนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งตัวดิฉันเองนะคะเป็นครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทยเป็นหลัก ก็ได้มองเห็นถึงสภาพปัญหาของการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ซึ่งสภาพปัญหานะคะก็คือ นักเรียนนะคะจะไม่ชอบการอ่านหนังสือเป็นหลักเลย เมื่อเห็นหนังสือเยอะๆ ตัวหนังสือเยอะๆ นักเรียนจะเกิดความเบื่อหน่าย และขาดความกระตือรือร้นที่อยากจะอ่านหนังสือ หรือจับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านทำให้การอ่านจับใจความสำคัญของนักเรียนยังขาดไปยังมีผลการเรียนที่ต่ำ คุณครูผู้สอนจึงได้นำปัญหานี้มา PLC กับคุณครูในแต่ละกลุ่มสาระของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อมองหาวิธีแก้ปัญหา แล้วก็มองหาถึงสภาพของผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นจากปัญหาเรื่องของการอ่าน ซึ่งครูผู้สอนที่ทำการ PLC การมองว่า ถ้าปัญหาเรื่องการอ่านเป็นปัญหาหนักจะทำให้วิชาอื่นนะคะ ซึ่งต้องอาศัยหลักของการอ่านเป็นหลักทำให้เกิดปัญหา คุณครูเลยมองว่าสภาพปัญหาเรื่องของการอ่าน เป็นปัญหาหนักในตอนนี้ จึงได้ค้นหาจากงานวิจัยจากแบบฝึกต่างๆ ที่จะสามารถมาช่วยแก้ปัญหาของผู้เรียนได้ ครูผู้สอนนะคะจึงได้นำสร้างแบบฝึกเสริมทักษะพัฒนาการอ่านจับใจความสำคัญ ของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ขึ้นมานะคะ ในแต่ละเรื่องเพื่อมาเสริมพัฒนาการในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ แล้วก็ได้นำเทคนิค 5W1H มาใช้หลังจากการอ่านบทความเสร็จนะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นคำถาม 5W1H ให้ผู้เรียนนะคะได้ค้นหาคำตอบในบทความนั้นๆค่ะ 5W1H ก็จะประกอบไปด้วยการตั้งคำถาม 6 ข้อ ข้อที่ 1 ค่ะ Who ใคร ข้อที่ 2 What ทำอะไร ข้อที่ 3 ค่ะ Where ที่ไหน ข้อที่ 4 ค่ะ When เมื่อไหร่ ข้อที่ 5 ค่ะ Why ทำไม และข้อที่ 6 ค่ะ How อย่างไร คุณครูนะคะจะเปลี่ยนบทบาทจากครูผู้สอนมาเป็นโค้ชเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนได้ค้นหาคำตอบจากการตั้งคำถาม 5W1H ผู้เรียนนะคะก็จะได้ฝึกค้นหาคำตอบนะคะ ซึ่งก็จากการที่อัดคลิปการสอนสภาพปัญหาการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ คุณครูก็จะเน้นที่ผู้เรียนเป็นหลักนะคะ ก็จะใช้เสริมเป็นการ Active Learning นะคะ ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม เน้นที่ผู้เรียนเป็นหลักนะคะ โดยจะปรับเปลี่ยนให้ครูเป็นโค้ช เป็นผู้ที่อำนวยความสะดวก เป็นผู้ที่คอยจะกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้เองเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยขั้นสอนนะคะ คุณครูก็จะให้หัวหน้าห้องนะคะ ได้ออกมาอ่านบทความโดยการอ่านออกเสียงให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนหนึ่งรอบ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้หัวหน้าห้องตั้งคำถามเพื่อให้เพื่อนในชั้นเรียนได้แสดงความคิดเห็น แล้วก็ได้ค้นหาคำตอบจากบทความ แล้วก็ได้ตอบเพื่อนที่เป็นตัวแทนออกมาอ่านแล้วก็ถามค่ะ ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วก็จะพูดคุยกันในเรื่องของบทความเรื่องปลาเงินปลาทองค่ะ ซึ่งการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิค 5W1H เข้ามานะคะ แล้วก็เสริมกับแบบฝึกทักษะพัฒนาการอ่าน ทำให้ผู้เรียนนะคะ กระตุ้นที่อยากจะค้นหาคำตอบในบทความนั้นได้เป็นอย่างดีค่ะ ขั้นสอนนะคะ ขั้นกระบวนการนะคะ ขั้นกระบวนการก็จะเป็นการให้ผู้เรียนได้ทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเอง จากการอ่านบทความ แล้วก็คุณครูจะเป็นการเน้นตั้งคำถามให้ โดยใช้เทคนิค 5W1H หาให้ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ทำไมอย่างไรค่ะ แล้วขั้นสรุปนะคะ ขั้นสรุปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนร่วมกันเฉลยแบบฝึกทักษะ โดยที่คุณครูจะร่วมกับนักเรียนให้นักเรียนตรวจเฉลยว่าตัวเองตอบมาถูกหรือไม่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นการที่วัดความซื่อสัตย์ความตั้งใจของผู้เรียนด้วยค่ะ คุณครูนะคะ ครูผู้สอนก็จะมีการเสริมแรงให้กับผู้ที่ตอบคำถามถูกต้องทั้งหมดนะคะ ด้วยคำชมค่ะ ส่วนกลุ่มหนึ่งที่ยังมีทักษะในเรื่องของการอ่านที่ช้า แล้วก็จับใจความยังไม่ตรงประเด็นเท่าไหร่ คุณครูก็จะให้กำลังใจด้วยการให้กำลังใจด้วยการว่าตรงนี้เราทำได้เต็ม เราทำได้เท่านี้ เดี๋ยวอีกหน่อยเราฝึกไปเรื่อยๆ เราจะสามารถทำได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการสอนในห้องเรียนนะคะ ในกลุ่มที่ยังไม่สามารถทำคะแนนตามที่คุณครูตั้งเป้าไว้ได้ ด้วยการให้นักเรียนค่ะ ช่วงพักกลางวันคุณครูจะให้นักเรียนมาอ่านออกเสียงให้คุณครูฟัง แล้วคุณครูจะตั้งคำถามโดยใช้ 5W1H ในการตั้งคำถามให้กับผู้เรียน จนกว่าผู้เรียนจะทำแบบฝึกเสริมพัฒนาการอ่านจับใจความสำคัญได้ผ่านเกณฑ์ตามที่คุณครูผู้สอนได้ตั้งเป้าเอาไว้ค่ะ ค่ะดิฉันก็เห็นว่าการนำเทคนิค 5W1H มาเสริมกับแบบฝึกเสริมพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความสำคัญของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อยู่ในเกณฑ์ที่นักเรียนสามารถทำได้ตามเกณฑ์ที่คุณครูตั้งเป้าไว้ ดิฉันก็หวังว่าสิ่งนี้นะคะ เทคนิคแล้วก็แบบฝึกที่ดิฉันครูผู้สอนนำมาจะช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เกิดการนิสัยรักการอ่านเพิ่มมากขึ้น และก็กระตุ้นให้ผู้เรียนที่จะค้นหาคำตอบด้วยตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ